สวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเคยนะคะเซียนหลินนะคะมาจากเพจหลินสเต็ปทีเด็ดคู่คี่นะคะค่ำคืนนี้เนี่ยก็มาวิเคราะห์นะคะบอลคู่คี่แบบงงๆแต่ว่ากำไรเนี่ยได้กัน 100% แน่นอนใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถตามกันได้นะคะถ้าเกิดใครเห็นต่างเราก็สามารถขัดกันได้นะคะเพราะนี่เป็นการวิเคราะห์เป็นการคาดคะเนค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆด้วยนะคะ การที่เราจะมาวิเคราะห์บอลนะคะแบบคู่คี่เนี่ยอันดับแรกเลยนะคะเราอย่าไปยึดติดนะคะว่าจะต้องเดิมพันเป็นคู่นั้นหรือว่าเดิมพันเป็นคู่นี้ค่ะเราเล่นกันแบบง่ายๆนะคะแต่ว่ากำไรเราได้กันแน่นอนวันนี้เนี่ยน้องก็จะมาวิเคราะห์ทั้งหมด10คู่ค่ะก็เป็นรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้านะคะที่จะจัดขึ้นเนี่ยในวันพฤหัสที่1สิงหาคม 2567 นะคะมีทั้งหมด10คู่มีคู่ไหนกันบ้างเรามารับชมกันได้เลยค่ะคู่ที่1นะคะก็เป็นเอสทาน่านะคะพบกับมิลซามี่ค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 3 ทุ่มตรงค่ะคู่ที่2นะคะก็เป็นอารารัตนะคะพบกับซิมบรูค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 4 ทุ่มตรงค่ะคู่ที่3นะคะก็เป็นอูราตูค่ะพบกับบานิกออสตาว่าค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 4 ทุ่มตรงค่ะ คู่ที่4นะคะก็เป็น SK บรานะคะพบกับ Go Ahead Eagle นะคะก็เริ่มเตะเนี่ยที่เวลาเที่ยงคืนค่ะคู่ที่5นะคะก็เป็นแกรนาฟอนนะคะพบกับลีเกียวอซอค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนคู่ที่6นะคะก็เป็นทรอมโซค่ะพบกับคูพีเอสค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนคู่ที่7นะคะก็เป็นวาดูดพบกับเซนแพทริกนะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะคู่ที่8นะคะก็เป็นเอนาเตียค่ะพบกับไวกิงเกอร์เลยาวิกนะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 1:00 นค่ะคู่ที่9นะคะก็เป็นเชียร์บอลพบกับ FC ซูริกค่ะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 1:45 นค่ะและคู่ที่10นะคะก็เป็นลาฟิโอริต้าค่ะพบกับอิสตันบูลค่ะก็มาเริ่มเตะกันที่เวลา 1:45 นค่ะเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะคู่แรกนะคะก็เป็นเอสทาน่าค่ะพบกับมิลซามี่นะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 3 ทุ่มค่ะเรามาดูนะคะ5นัดหลังเลยนะคะ5นัดหลังของเอสทาน่านะคะก็ชนะ1แพ้2เสมอ2ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด9ประตูค่ะส่วนสถิติของมิลซามี่นะคะ5นัดหลังล่าสุดนะคะก็ชนะ1แพ้4ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด6ประตูค่ะคู่นี้เนี่ยน้องก็ชอบไปทางเอสทาน่านะคะแล้วก็คู่นี้เนี่ยสกอร์มาคู่แน่นอนค่ะคู่ที่2นะคะก็เป็นอารารัตพบกับซิมบูค่ะเริ่มเตะกันที่เวลา4ทุ่มตรงนะคะอารารัตนะคะ5นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็เสมอ1แล้วก็ชนะ4ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด11ประตู ส่วนสถิติของซิมบูนะคะ 5 นัดหลังเนี่ยก็ชนะ 1 แพ้ 4 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 9 ประตูค่ะ แล้วก็คู่นี้นะคะ น้องก็ชอบไปทางอารารัตมากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์คู่นี้เนี่ยก็มาคู่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 3 นะคะก็เป็นอูราตูค่ะ พบกับบานิกออสตาราวาค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา 4 ทุ่มตรงค่ะ สถิติของอูราตูนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะทำประตูเนี่ยไปได้ทั้งหมดนะคะ 9 ประตู ส่วนสถิติของบานิกออสตาวานะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็แพ้ 3 เสมอ 2 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 6 ประตูค่ะ คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางอูราตูมากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์คู่นี้เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 4 นะคะก็เป็น SK บรันค่ะ พบกับ Go Ahead Eagle นะคะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนตรงค่ะ สถิติของ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็เสมอ 2 ชนะ 2 แพ้ 1 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 9 ประตูค่ะ ส่วนสถิติของ Go Ahead Eagle นะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 6 ประตู คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทาง SK บรานมากกว่านะคะ แล้วก็ส่วนสกอร์เนี่ยงวดนี้มาคู่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 5 นะคะก็เป็นแกรนาฟอนนะคะ พบกับลีเกียวอซอค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนค่ะ เรามาดูสถิติของแกนฟอนกันเลยนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 4 เสมอ 1 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 13 ประตูค่ะ ส่วนสถิติของลีเกียวอซอนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 4 เสมอ 1 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 8 ประตูค่ะ คู่นี้เนี่ยน้องก็ให้เสมอนะคะ แล้วก็สกอร์เนี่ยต้องมาคู่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 6 นะคะก็เป็นทอมโซ่ค่ะ พบกับคูพีเอสค่ะ คู่นี้เนี่ยก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนค่ะ เรามาดูสถิติของทอมโซ่ก่อนเลยนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 1 แพ้ 4 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 5 ประตู ส่วนสถิติของคูพีเอสนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ได้ชนะ 3 แพ้ 2 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 10 ประตูค่ะ คู่นี้นะคะน้องก็ให้ไปทางทอมโซ่นะคะ แล้วก็สกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 7 นะคะก็เป็นวาดุสพบกับเซนต์แพทริกนะคะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ เรามาดูสถิติของวาดุสเลยนะคะ5นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 11 ประตูนะคะ ส่วนสถิติของเซนต์แพทริกนะคะ ก็ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 5 ประตู คู่นี้นะคะ น้องก็ชอบไปทางวาดุสมากกว่านะคะ แล้วสกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะพี่ๆ คู่ที่ 8 นะคะก็เป็นเอนาเตียค่ะ พบกับไวกิ้งเกอร์นะคะ เลยาวิกค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา 1:00 ตรงเลยนะคะ เรามาดูสถิติของเอนาเตียกันก่อนเลยนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 3 ค่ะ แพ้ 2 ทำประตูรวมนะคะ ไปทั้งหมด 4 ประตูค่ะ ส่วนสถิติของไวกิ้งเกอร์นะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะทำประตูรวมเนี่ยไปได้ทั้งหมด 9 ประตูนะคะ คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางเอนาเตียมากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 9 นะคะก็เป็นเชลบอลพบกับ FC ซูริกค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา 01:45 นะคะ สถิติของเชลบอลนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยก็แพ้ 1 ชนะ 4 ค่ะทำประตูรวมไปได้หมด 7 ประตู ส่วนสถิติของ FC ซูริกนะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 7 ประตูเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คู่นี้นะคะ น้องชอบไปทาง FC ซูริกมากกว่านะคะ และคู่นี้สกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันจะมาถึงคู่ที่ 10 แล้วนะคะ พี่ๆเร็วมากๆเลยค่ะ คุยกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะได้จบคลิปกันแล้วนะคะ คู่ที่ 10 นะคะก็เป็นราฟิโอริต้านะคะ พบกับอัสตันบรูนะคะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา 01:45 ค่ะ สถิติของลาฟิโอริต้านะคะ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 3 แพ้ 2 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 6 ประตูค่ะ ส่วนสถิติของอิสตันบูลนะคะ ก็ 5 นัดหลังล่าสุดนะคะ ก็ชนะ 4 แพ้ 1 ค่ะทำประตูรวมไปได้ทั้งหมด 13 ประตูค่ะ คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางลาฟิโอริต้ามากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์คู่นี้เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ เรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าคู่ไหนกับคู่ไหนเจอกันเวลาไหนนะคะ แล้วแอดเนี่ยชอบไปทางคู่ไหนมากกว่า แล้วก็คู่นี้สกอร์เนี่ยควรจะไปคี่หรือไปคู่ดีนะคะ เรามาทวนกันอีกรอบเลยนะคะ คู่ที่1นะคะก็เป็นแอสทาน่านะคะพบกับมิลซามี่ค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา3 ทุ่มตรงค่ะ คู่นี้เนี่ยก็ชอบไปทางเอสทาน่านะคะ แล้วก็คู่นี้ต้องเป็นสกอร์คู่เท่านั้นค่ะ คู่ที่2นะคะก็เป็นอารารัตค่ะ พบกับซิมบรูค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา4 ทุ่มตรงค่ะ คู่นี้น้องก็ชอบไปทางอารารัตนะคะ และสกอร์เนี่ยมาคู่ค่ะ คู่ที่3นะคะก็เป็นอูราตูค่ะ พบกับบานิกออสตราวาค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลา4 ทุ่มตรงค่ะ คู่นี้น้องก็ชอบไปทางอูราตูค่ะ ส่วนสกอร์นะคะก็มาคี่แน่นอนค่ะ คู่นี้ คู่ที่4นะคะก็เป็น SK บรันค่ะ พบกับ Go Ahead Eagle นะคะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนตรงค่ะ คู่นี้เนี่ยน้องก็ชอบไปทาง SK บรันมากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์เนี่ยมาคู่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 5 นะคะก็เป็นเกรนาฟอนค่ะ พบกับลีเกียวอซอค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนนะคะ คู่นี้นะคะน้องมองไว้ว่าเสมอค่ะ แล้วก็สกอร์นะคะต้องมาคู่แน่นอนจ้า คู่ที่ 6 นะคะก็เป็นทรอมโซค่ะ พบกับคูพีเอสค่ะ ก็เริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืนค่ะ คู่นี้นะคะก็ชอบไปทางทรอมโซค่ะ แล้วก็สกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 7 นะคะก็เป็นวาดูสค่ะ พบกับเซนต์แพนทริกนะคะ ก็มาเริ่มเตะกันที่เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีค่ะ คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางวาดูสมากกว่านะคะ และสกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 8 นะคะก็เป็นเอนาเตียค่ะ พบกับไวกิงเกอร์นะคะ คู่นี้ก็มาเตะกันที่เวลา 01:00 ตรงค่ะ คู่นี้น้องชอบไปทาง เอนาเตียค่ะ แล้วก็สกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะ คู่ที่ 9 นะคะก็เป็นเชลบอร์นค่ะ พบกับ FC ซูริกนะคะ ก็มาเริ่มเตะกันที่เวลา 01:45 ค่ะ คู่นี้น้องชอบไปทาง FC ซูริกมากกว่านะคะ แล้วก็สกอร์เนี่ยต้องมาคี่แน่นอนค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ คือคู่ที่ 10 ลาฟิโอริต้านะคะ พบกับอิสตันบูลค่ะ ก็มาเริ่มเตะกันที่เวลา 01:45 ค่ะ คู่นี้เนี่ยน้องก็ชอบไปทางราฟิโอริต้านะคะ และสกอร์เนี่ยมาคี่แน่นอนค่ะสำหรับการทายสกอร์คู่คี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับพี่ท่านใดนะคะ เห็นชอบนะคะ ก็สามารถตามกันได้นะคะ แต่สำหรับพี่ท่านใดเห็นต่างก็สามารถขัดกันได้นะคะสำหรับพี่ท่านใดที่เห็นต่างนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าผิดพลาดประการใดน้องก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับพี่ท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ น้องก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปถัดไปนะคะหลินสเต็ปทีเด็ดคู่คี่ขอสวัสดีค่ะ